สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นยังไงครับ หลังจากที่รายงาน เหตุการณ์ฝนสิตก ให้พี่น้องฟังเมื่อวานนี้ก็มาตรงต่อเวลาครับ เมื่อคืนนี้ก็ตก ตั้งแต่หกทุ่ม หกทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ในพื้นที่เขตบ้านหนองหลวงก็ตกประมาณหกทุ่ม ยาวจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับ อ่า ยังบ่ได้ตกแค่นี้นะครับแล้วฝนยังสิมีต่ออีกครับ คืนนี้ครับประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ คืนนี้สองทุ่มเป็นต้นไปจนฮอด คนละตีสาม ฝนก็จะตกหนักนะครับ ตกหนัก เพราะว่าอย่างที่ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศฉบับที่แปดก็บอกว่า ขณะนี้นะพายุ โนริโนรินะครับโนริโนริหรือโนโนรีนะครับสองอันอ่านอะไรก็ได้นะครับ ขณะนี้อยู่ห่างจากเมืองหยางเจียงมณฑลกวางตุ้งอยู่ประมาณเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ คิดว่ากำลังเคลื่อนตัวเข้าเมืองหยางเจียงนะครับหยางหยางเจียงหยางเจียงนะครับ เพราะว่าเช่นนี้ก็ ฝนยังสิตกต่อไปครับ โดยเฉพาะคืนนี้นะครับคืนนี้เริ่มจากสองทุ่มไปฝนยังสิตกหนักนะครับ พายุนี่อยู่ในขณะนี้ความเร็วก็ความเร็วก็ตามประกาศนี่แหละครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยานี่ครับก็ประมาณ หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เคลื่อนตัวด้วยความเร็วก็ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับณศูนย์กลางของพายุนะครับ แล้วก็ เคลื่อนตัวไปช้าๆนะครับ ก็ เมื่อนี้นะครับคาดว่าสิเข้าสู่เมืองหยางเจียงนะครับมณฑลกวางตุ้งนะครับ เพราะว่าเช่นนี้ สิเหตุให้ประเทศเฮานี่ฝนยังตกต่อเนื่องครับโดยเฉพาะอีสานกับภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็มีจังหวัด เลยนะครับหนองคาย อุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นครับมหาสารคาม นะครับโอกาสที่สิตกต่อเนื่องขณะนี้ก็ยังตกนะครับก็สิตกมาแรกนี่ก็สิตกหนักเลยครับพี่น้องครับยังตกต่อเนื่องและตกหนักครับ โดยเฉพาะสองทุ่มคืนนี้ไปฮอดตีสามตีสี่นี่ ก็ตกยังหนักแล้วล่ะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ยังเก็บน้ำบ่เพียงพอเก็บกักน้ำไว้นะครับเด้อ เก็บไว้หลายๆเพื่อยังที่ หลังจากวันที่สิบเจ็ดไป ก็มีแนวโน้มว่าฝนสิทิ้งช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแต่คงสิประมาณถึงทิ้งช่วงไปถึงกลางเดือน กลางเดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาคมนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องเก็บน้ำไว้ดีๆเก็บน้ำไว้หลายๆนะครับ เพราะช่วงที่เกิด ข้าวแห้งน้ำแห้งนะครับ น้ำแล้งนะครับเราก็จะได้สูบน้ำจากแหล่งที่เขาเก็บกักนี่ใส่นะครับเนาะ ด้วยว่าเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับก่อนสิตื่นกันมาก็ได้ยินเสียง ระเบิดดังตุ๊บนะครับ ออกมาเบิ่งกับเป็นเห็นไฟกำลังลุกไหม้หม้อแปลงนะครับหม้อแปลง หม้อข้างบนจะเป็นหม้อไผ่ปะฮู้ ดับปึ๊ดเลยครับนั่น จะมาตองสังกะสีด้า ไฟไหม้หม้อแปลงครับ มืดตึ๊บ ไม่หม้อหม้อแปลงอันเทิงนะครับอันข้างบนนะครับอันใต้อันนี้ดีอยู่ อันเทิงนี่ไฟไหม้ครับ แล้วของไผ แปลงไฟฟ้าอยู่เสา หน้าสนามไก่บ้านนาอ้อมนี่แหละครับ นึกว่าเป็นหม้อแปลงของผมเองก็ออกมาตรวจสอบแล้วเปิดไฟบางก็ใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ก็เป็นหม้อแปลงของบ้านตรงข้ามนะครับเขาเปิดไฟบ่ได้เช็คกันแล้วนะครับ ก็รายงานไปทางไฟฟ้าแล้วให้เขาให้เจ้าของ หม้อแปลงนะครับเขาไปแจ้งไฟฟ้าเขาจะได้เอาหม้อใหม่ออกมาติดตั้งให้นะครับ เบิ่งด้วยครับนี่หม้อแปลงลักษณะนี้แหละครับใหม่ใหม่หมดเลยครับ ครับ รองอุบลคนสว่างครับรายงานจากสนามไก่ตีบ้านนาอ้อมนะครับพี่น้อง อ่า เอาไว้พอซ้ำนี่ก็เนาะครับเนาะขณะนี้ฝนก็ยังตกอยู่ นะครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ